สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องเรามีสาระดีๆ มานำเสนอหัวข้อเรื่อง การเก็บยาในตู้เย็นควรเก็บบริเวณไหนดีครับ คุณหลายคนอาจได้เคยได้รับยาจากโรงพยาบาลแล้วระบุตรงข้างฉลากว่าเก็บยาในตู้เย็น หลายคนอาจเก็บยาไว้ช่องธรรมดา ส่วนประตูสำหรับไว้ไข่เพราะหยิบสะดวกง่าย บางคนอาจเก็บไว้ในช่องสำหรับเก็บผลไม้เพื่อจะได้แยกเป็นสัดส่วน คำแนะนำง่ายๆ การเก็บยาในตู้เย็นมีดังนี้ครับ การเก็บยาใส่ในตู้เย็นหมายถึงอุณหภูมิ 2-8 องศาเซลเซียส นั่นคือตู้เย็นช่องธรรมดา นอกจากจะระบุไว้ว่าใส่ช่องแข็ง 2 ไม่ควรเก็บในส่วนประตูเพราะอุณหภูมิเกิดจากการเปิดปิดประตูตู้เย็นเพื่อใช้ที่ในการใช้งานครับ 3 หากเป็นประตูชนิดตู้ประตูเดียวที่ไม่ได้แยกสัดส่วนช่องแข็งหรือช่องธรรมดา ควรวางยาไว้ชั้นบนสุด ใกล้กับช่องน้ำแข็งเพื่อให้รักษาอุณหภูมิยา 4. วางเทอร์โมมิเตอร์ที่วัดอุณหภูมิไว้ทั้งค่าบวกและค่าลบในตู้เย็นเพื่อให้มั่นใจว่าตู้เย็นมีการใช้งานที่อยู่ในช่วง 2-8 องศาเซลเซียสครับ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่อง Happy DooDee Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ